ครับ
ออกมาสำรวจโลกยามเช้า มื้อนี้ตื่นแต่ดึก ตื่นมาตั้งแต่ตี 4 ออกมาเลาะตลาด
ขายทอด
หาถ่ายบรรยากาศแบบยามค่ำคืน ยามมื้อเช้า แต่ดึก ว่าสิมีร้านใดเปิดแหน่ แต่ดึกแต่เช้าก็สิมีที่พบเห็นพบเจอก็ส่วนมากก็เป็นพวกปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้นี่ล่ะ เพิ่นก็เปิดแต่เช้าแหน่ พวกร้านค้าร้านขายต่างๆ ก็สิมีตามเส้นทางถนนสาย อยู่ด้านหลังตลาด อันนี้อยู่ในสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน แถวๆ ตลาดเก่า แล้วก็สิมาพ้อร้านที่เพิ่นขายปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้นี่ล่ะแต่เช้า เพิ่นเปิดขายตั้งแต่ 4-5 ทุ่มเป็นต้นมา เพิ่นขายอยู่ เพิ่นขายอยู่นี่ประจำ เพิ่นว่าขายตั้งแต่พู้นล่ะ ตื่นเริ่มตั้งกระทะตั้งแต่ 4-5 ทุ่ม ขายมาเรื่อยๆ ลูกค้าก็สิมีทั่วไปแด่ แล้วก็มีพวกพ่อค้าเพิ่นรับไปขายตามหมู่บ้าน หรือว่าพวกรถสามเข่ง
ขายตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหน
4 ทุ่ม
ฮะ
4 ทุ่มออกมาแล้ว 4 ทุ่ม
4 ทุ่มมา
ครับ
อ๋อ มาถึงนี่นะ
ครับ
ตั้งแต่ 4 ทุ่ม
ครับ 5 ทุ่มเริ่มทอดแล้ว
อ๋อ เริ่มทอดมา เอา 4-5 ทุ่มนั่นนะ
ครับผม
ตอนนี้ตี 5 6 โมงแล้วเนี่ย อ๋อฮะ
8 โมงเสร็จครับ
8 โมง
มันไม่ทัน
ทำไมต้องขายตั้งดึกฮะ ก็หรือว่าทำส่ง
ไม่ทันลูกค้า
ไม่ทันลูกค้า อ๋อ เราต้องทำนวดแป้ง หรือว่าเราทอดเลย 5 ทุ่ม
ทอดเลย เตรียมมาหมดแล้ว
เตรียมให้หมดแล้ว คือมานี่คือทอดแล้ว
ใช่
ทอดมาแต่ 5 ทุ่ม ลูกค้าส่วนมากที่ไหนฮะน่ะ
แถวๆ นี้นะ
แถวบ้านเรานี่ใช่ไหม อ๋อ ลูกค้ามีมาตลอด
ก็มีมาเรื่อย
เอามาเรื่อยๆ ใช่ดี
ๆ 8 โมงหมด
8 โมงหมดเลย แป้งประมาณกี่โลครับ เขาเรียกเป็นโลไหม
แป้งนี่ถ้าใส่น้ำนะก็ประมาณสัก 50 60 โล
50 โล ประมาณกี่ตัวฮะ ได้ ไม่เคยนับนะ ไม่เคยนับเนาะ ครับ ทอดหมดทุกวัน
ครับ หมดทุกวัน
หมดทุกวัน หมดประมาณกี่โมง
7 8 โมง
8 โมงหมดเลย ไม่เหลือเลย น้ำเต้าหู้ด้วย ปาท่องโก๋ด้วย
ถ้าตอนนี้พอ
<laughs> ขายมากี่ปีแล้วนะ
20 กว่าปีแล้วพี่
ขายแต่ก่อนขายที่ไหนฮะนะ
กรุงเทพ
เอาขายอยู่กรุงเทพเลย20 กว่าปี ไม่เคยทำทำแต่เนี้ยอย่างเดียวขายปลาท่องโกน อืม แล้วขายเป็นชุดหรือขายเป็นตัวขาย
มันก็ขายเป็นตัวนะแต่ลูกค้าไปชุดก็จัดให้เขา
อ๋อนะฮะแล้วแต่ลูกค้าใช่ไหม ลูกค้าแบบไหนฮะลูกค้าประจำหรือว่าเขารับไปขาย
เรามีลูกค้าประจำลูกค้าจรมีหมดเลยพี่
มีหมดนะ เรารับไปขาย
เราไปขายตามหมู่บ้าน
อ๋อที่เขารับ
ขาจรมี
อืม
ครับ
แบบนั้น ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
ตลาดเก่า
ตลาดเก่าหลังตลาดเก่าตรงนี้ ลูกค้าจะมีมาตลอด ขายตั้งแต่5 ทุ่มถึง8 โมงเช้าหมดเลย
ขายดิบขายดีลูกค้ามีทั้งขาประจำแล้วก็ขาจรแหน่ แล้วก็ส่งแม่ค้าที่เพิ่นไปขายแถวนี้แหน่ คนก็ซื้อไปวัดไปวาแต่เช้า เพิ่นก็รู้จักกันว่า ไปซื้ออยู่ไสปาท่องโก๋แต่เช้า เพิ่นขาย เป็นอาชีพมาที่เฮ็ดน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋
อันนี้คือรับไปขายใช่ไหมฮะ
เพิ่นขาย
รับไปขายใช่ไหมฮะอ๋อขาย
เป็นอาชีพมาแท้แท้ก็ขายอยู่ประมาณ20 ปี รวมที่ขายอยู่กรุงเทพแล้ว แล้วก็เพิ่นก็มาขายอยู่นี่ อยากชิมอยาก ลองรสชาติ ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้แต่เช้าแต่เดิกให้มาเส้นนี้อยู่หลังตลาดเก่า อันนี้เป็นตลาดเก่า เป็นตลาดผัก เพิ่นก็สิขายจั่งซี้ สองคนผัวเมียขายอยู่นี่ ลักษณะการปั้นเพิ่นก็สิปั้น แบบ ง่ายง่าย เพิ่นจะปั้นเป็น ปั้นบักใหญ่ใหญ่จั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็พันพันหมุนหมุนจั่งซี้ล่ะ รสชาติของเพิ่นที่เฮ็ดแล้วสิเป็น กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อนี่ทอดไปเรื่อยๆเนาะ
ถ้าเข้าเรื่อย
ทอดไปเรื่อยๆอ่า
มันไม่ทันต้องเล่น
มีความปลอดภัยในการทำงานมากขึ้น
ลูกค้าก็มารับไปขายไปนะ ชาวบ้าน
ครับ เป็นลูกค้ารายสุดท้ายแล้วนี่
อืมที่เขารับไปขายใช่ไหมฮะ
ครับเขาไม่เยอะหรอกเจ้านี้
อ๋อ รับไปขายด้วย
ตัวนี้ก็เล็กน้อย
อืม ตลาดเก่าแล้วตรงนี้เขาเรียก
กินกับครีมก็ได้ หรือว่าสิกินกับน้ำเต้าหู้ก็ได้
ที่ตักไว้นั้นเขาสั่งใช่ไหมฮะ ที่ตักไว้นั้นเขาสั่งใช่ไหมฮะอ๋อลูกค้าสั่ง
ขายดิบขายดีจนเฮ็ดบ่ทัน ขายบ่ทัน เพิ่นว่าเฮ็ดแค่เอาแค่แรงเจ้าของ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย ลูกค้าก็สิมีทุกเพศทุกวัยที่เพิ่นผ่านสายทางเส้นนี้ มีทั้งขาจรและขาประจำ
สมุนก็มี อันนั้นเป็นไข่ลวกนะ ครับ
สำรวจโลกเช้านี้ เอาภาพบรรยากาศยามเช้าแถวอำเภอสว่างแดนดินมาให้เบิ่ง อยู่ใดขอให้มีความสุขในแต่ละมื้อ ขอให้มี